นี่ค่ะพี่แบมก็จะมานำเสนอนะคะ โรตีสำเร็จรูปนะคะโรตีสำเร็จรูปซื้อมาจากร้านแขก หิวตอนดึกๆนะคะเอามาละลายน้ำแข็งประมาณ45นาที พี่แบมก็ใส่เนยในกระทะ แล้วเราก็เอามาทอดอีกทีนึงให้มันกรอบค่ะ พี่แบมไม่เวฟนะพี่แบมไม่เวฟในไมโครเวฟนะพี่แบมเอามาทอดพี่แบมเอามาทอดใส่เนย น้ำมันก็เป็นน้ำมันเนยนะคะมันจะได้หอมๆบางคนก็ไม่ใส่น้ำมันเพิ่มก็ได้ไม่เป็นไรเนาะกลัวอ้วนแต่พี่แบมสำหรับพี่แบมแล้วพี่แบมไม่กลัวอ้วน แล้วก็มี นมข้นจืดจ้านมข้นจืด รอให้มัน ร้อนๆจะค่อยใส่จาน โอ้ย ไหม้ก่อนสุกไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่แบมจะหรี่ไฟลง ไฟอ่อนๆเนาะ ทอดนานๆมันจะได้กรอบๆ พี่แบมก็จะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวพี่แบมจะ หันกล้องก่อนเนาะ เสร็จแล้วพี่แบมก็จัดใส่จานนะคะนี่ค่ะ และพี่แบมก็จะโรยด้วย นมข้นหวานค่ะ นมข้นหวานไปซื้อในห้างมา
Do you really think I'm... I mean, you keep saying that.
ใส่นมเยอะๆ
No, I'm being serious. You don't think my ears are too...
พี่แบมขอเป่าก่อนด้วยจ้ะเป่านมก่อน มันบ่ออกลมมันเหนียวคน
I need to go.
ถามว่าทำให้พ่อใหญ่รัฐกินไหมพ่อใหญ่รัฐชอบกินมากเลยค่ะ โรตีนค่ะโรตีนของประเทศแขกนะจ๊ะ ตอนแรกก็แข็งข้อแข็งอยู่เด้ว่ามาจากอินเดีย กะสร้างมันเถอะเนาะเอาบ่เห็นวิธีทำเขาเฮ็ดบ่เป็น เราทำแผ่นโรตีนไม่เป็นหรือเป็นเราก็ต้องเข้าไปศึกษาใน YouTube นะคะ แต่เราไม่มีเวลาเนาะเราทำงานเราอยากกินอะไรเราก็ซื้อแบบสำเร็จมา แบบพอแล้วเนาะ ก็พอแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอานมเข้าตู้เย็นก่อนพี่แบบเอาน้ำตาลมาโรยก่อนนะ อย่าน้ำตาลพี่แบบก็จะโรยน้ำตาลแล้วนะคะ เสียงพ่อใหญ่เลอพ่อใหญ่ลาดเลอ เสร็จแล้ว ก็จะไปนั่งกินกับกาแฟตอนดึกรอบดึกนะคะ เห็นไหมคะกรอบมากเลยแล้วก็ม้วนม้วนอร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะโรตีนของพี่แบม หาซื้อได้ตามร้านแขกนะจ๊ะ นี่จ้ายี่ห้อนี้ก็อร่อยทุกยี่ห้ออร่อยหมดค่ะ โรตีนสำเร็จรูปนะคะ มานำเสนอให้ดู ว่าเหตุจังใด บางคนก็ไม่ทอด บางคนก็ไปเวฟให้มันร้อนเฉยๆ แต่มันไม่กรอบนะคะ ถ้าไม่ทอดก็เอา ใส่กระทะ ใส่กระทะไอ้นั่นก็ได้ค่ะ เนี่ย ใส่กระทะซื่อๆกับบ่ต้องอันนี้เนาะ บ่ต้องใส่น้ำมันก็ได้ถ้าบ่อยากอ้วน พี่แบมก็ขอตัวไปกิน โรตีนรอบดึกก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมพี่แบมนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนมาค่ะมากินโรตีนกับพี่บอมแบมเด้อค่ะ พี่แบมจะม้วนเนาะ จะม้วนให้จะกินให้ดูอุ้ย อร่อยมากค่ะ กรอบ กินโรตีนเสร็จก็กินโดนัท รอบดึก
Ja, Berliner. Berliner.
เบลลี่น่ะอีก ไข่มากๆเลยจ้ะมันกรอบ นมหยด ปกติพี่แบมจะกิน2แผ่น อร่อยมาก กรอบ ตามพี่แบมมาเลยนะคะว่าทำยังไง กินแล้วก็คิดถึงลูก ชายันก็ชอบ พี่รัฐก็ชอบ แต่พ่อใหญ่รัฐแกมีนี่2อันแกกินไปแล้ว ที่เหลือแกไว้พี่แบมแบม อร่อยกรอบ โปรตีนแขก ไปเมืองไทยอ่ะไปกิน นี่ก็อร่อยอยู่ อ่าน ว่ามันมาจากอินเดีย คือแบบก็ข้อแข็งอยู่ด้วยจ้ะ แต่กลับเนาะ คนอื่นเขายังซื้อกิน ไม่ได้กินดนไม่ได้กินดู ป้าพี่แบมจะพาไปทอด